อยากอะไร
อยากฟังเพลง
อยากฟังเพลง เอา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แล้วพี่ก็ร้องเพลงไม่ค่อยเป็นนะ
เออร้องเถอะเขาอยากฟัง
ให้ลืมมาร้องให้ฟังไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเขาอยากฟังตัวเองอ่ะ
อ๋ออยากฟังเนี่ยเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวร้องให้ฟังก็ได้
เพราะจังเลย
นอนนะ
นอน
อ่ะมา
ยังไม่นอนจะฟังเพลงอ่ะ
จะฟังเพลง
ฟังเพลงอ่ะ
ไอ กลิ่นดินคราวยาฟาง กลิ่นน้ำหอมจางไม่สิ้น สิ่งใด พอ
ตัว ตัวตัว
ว่า
ตัวก็น่าทันสมัยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมร้องเพลงพี่ไม่รู้จักเลยล่ะ เพลงหาอะไรเก่าบึกเลย ใครจะไปฟังได้อ่ะ
จะจะฟังเพลงใหม่ๆ
ไม่เอาละร้องเพลงเก่าเก่า
อ่ะเพลงนี้ก็ได้
หน้าออกสมัยใหม่เอาเพลงที่มันสมันสมัยหน่อยไอเพลงที่บอกว่าอะไรอย่าทิ้งอายทิมอายอะไรนั่นน่ะ
ทันสมัย
อย่าทิ้งอายแทงอายอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
นี่บอกจะไม่ทิมกันนั่นน่ะแต่เสือกทิมกันอะไรนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวร้องให้ฟังอ่ะ
ใส่จะซิมพอ
เพลงอะไรวะ
แต่ร้องไม่ค่อยเป็นนะสำเนียงไม่ค่อยได้
เออลองสิ
ใส่บอสิว่าทิมกัน
นั่นแล้วทิมกัน
ใส่บอสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแข่งกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป แค่ได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นถึงท่อนทิมกันสักทีเลย
เอา
เพลงหาอะไรวะ
ลืม
ครับ
อยากฟังเพลงอ่ะ
เอาผมพอได้เลย
ฮะ
ผมพอได้
จริงเหรอ
อ่าเพลงญี่ปุ่น
เออเออลอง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 
เอา
ญี่ปุ่น
ผัวกูร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
นี่เพลงนี้ไม่ได้เดี๋ยวร้องให้ฟัง
เพลงอะไรอ่ะ
เขียนจดหมายละอาจิมตัวต้องลาจากจิม
จิมไม่ให้แจ็คครับเนี่ยนะ เพลงบ้าๆดังได้อ่ะ
เอาสักกูเคล็ดไปเลย
ดัง
อ้าวไอ้ไอ้ลืมร้อง
รู้ไหมเพลงนี้มันดังตรงไหนอ่ะ
ละดังตรงไหน
ดังเพราะอีจิ๋มนี่แหละ
นุ่นให้ลืมร้องหนูพี่ร้องไม่เป็นหรอก
ลืมร้องสิร้องเพลงอะไรไม่ลองฟังไม่ได้เลยอ่ะ
พอได้ พอได้ ฮีโตฮีโตฮีโตโต ฮีโตฮีโต ฮีโต
เพลงอะไรเนี่ย
โตฮีโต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 ฮีฮีโตโต ฮีฮีฮีโต
เริ่ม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 
ฮีโต
เพลงอะไรของมึงเนี่ยโตทั้งอัลบั้มเลยเนี่ย
เป็นญี่ปุ่นครับ
ฮะ
เหมือนเหมือนถ้ามันแปลเป็นภาษาไทยมันก็แปลได้ครับ
โหแปลว่าอะไรอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักรักน่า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 รักรัก
โอ้โห
น่าน่ารัก
สุดยอดเลย
น่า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 รัก
โอเคโอเคโอเคพอได้พอได้เขาอยากฟังเพลงจีนน่ะ
พอได้อยู่
โอ้ยหลายภาษานะเนี่ย
ทำกับที่นอนแล้วนะ
พอได้อยู่ คือว่าช่วงนั้นแม่ผมเดินสายเลยได้ไหน
เดินสายทำงานเหรอ
เป็นกะหรี่ครับ
อีบ้า เพลงจีนนะ
ดอกทอง ดอกทอง ดาดาดาทองดาทองดาทอง ดาทอง ดาทอง ดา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 อีดอกทองพูดปากเค็ม
มือ หยุดไปเลย